สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่านวิธีการดึง Worklist กันนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการ confirm ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด พร้อมทั้งแจ้งวัตถุประสงค์และขออนุญาตในการทำหัตถการทุกครั้งค่ะ และในขั้นตอนที่2นะคะ เราจะทำการล้างมือก่อนทำหัตถการทุกครั้งนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมีการฟอกฝ่ามือนะคะ และก็ง่ามนิ้วมือด้านหน้า ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะมีฟอกหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลัง ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะมีการฟอกบริเวณนิ้วมือและข้อนิ้วมือด้านหลัง ขั้นตอนที่4จะมีการฟอกนิ้วหัวแม่มือ ขั้นตอนที่5เราจะมีการฟอกบริเวณฝ่ามือและด้านปลายนิ้วมือ ขั้นตอนที่6นะคะ เราจะมีการถูรอบข้อมือ อย่างที่เราเรียกกันง่ายๆคือหน้าหลังปั้นโป้งปลายและข้อค่ะ และในขั้นตอนที่3นะคะ เราจะมีการติดอิเล็กโทรดนะคะ ตามตำแหน่งของคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ และในส่วนของตำแหน่งแรกนะคะ หรือ V1 ก็จะอยู่ตรงบริเวณ intercostal space ที่ 4 และ 5 นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากกระดูกหน้าอกหรือ sternum เนี่ยทางด้านขวาประมาณ 2 นิ้วค่ะ และในตำแหน่งที่ 2 นะคะ หรือว่า V2 ก็จะอยู่ตรงบริเวณ intercostal space ที่ 4 และก็ที่ 5 แต่ว่าเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปนะคะเราจะติดกันที่ V4 ก่อนนะคะ ก็จะวัดมาจากตรงบริเวณที่เป็น intercostal space ที่ 5 นะคะ แต่ว่าเราจะวัดตรงเป็น mid clavicular line นะคะ หรือว่าตรงแนวกระดูกไหปลาร้านั่นเองค่ะ ที่ V3 นะคะ เราก็จะแบ่งกึ่งกลางระหว่าง V2 แล้วก็ V4 ค่ะ ที่ V5 นะคะ ก็จะอยู่ในระดับเดียวกับ V4 นะคะ แต่ว่าจะอยู่ในแนวของ anterior axillary line ค่ะ ในส่วนของ V6 นะคะ จะอยู่แนวเดียวกับ V4 เลย แต่ว่าจะอยู่ในแนวของ mid axillary line ค่ะ ตำแหน่งของ limb lead นะคะ ก็จะมีแขนซ้าย ขาซ้าย แขนขวา และขาขวาค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็จะเริ่มทำการดึงข้อมูลผ่าน Worklist ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เลือกไปที่ไฟล์ Patient ค่ะ กรอก Patient ID ให้เรียบร้อย จากนั้นกดไฟล์ค่ะ ให้ระบบทำการค้นหาสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อระบบทำการค้นหาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราติ๊กถูกตรงหน้าชื่อ จากนั้นเราก็เลือก select ค่ะ เมื่อระบบดึงข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการกรอกอายุแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ทำค่ะ รอให้กราฟนิ่งสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็กดไฟสีเขียวนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ transfer ค่ะ และเมื่อระบบ transfer เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการกด save อีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านี้ก็ถือเป็นวิธีการสิ้นสุดการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจผ่านการดึง Worklist ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์หัวใจชั้น 12 อาคาร A สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ